ผมขอเป็นหนึ่งเสียงให้มีการดำเนินคดีกับประยุทธ์จันทร์โอชา คุณบริหารงานแบบรวบอำนาจสุดท้ายจนทำให้ประเทศเกิดวิกฤตในทางต่างๆทำให้มีผู้เสียชีวิตและติดเชื้อเป็นจำนวนมากคุณไม่ควรบริหารงานอีกต่อไปคุกคือที่สุดท้ายในชีวิตคุณ
ท่านบริหารราชการแผ่นดินมา ตอนนี้ประชาชนเดือดร้อนทุกหย่อมย่าโควิดระบาดท่านก็ย่ามใจว่าจากการวัคซีนได้ มาวันนี้พี่น้องประชาชนเจ็บปวด บางคนเขาต้องสูญเสียทั้งพ่อแม่พี่น้องคนที่เขารักไป
ผมขอเป็นหนึ่งเสียงเพื่อเรียกร้องให้มีการดำเนินคดีกับนายกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะผู้ยึดอำนาจและฉีกรัฐธรรมนูญไทย ท่านบริหารการจัดการบ้านเมืองล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง จนทำให้ประเทศเข้าสู่วิกฤตทั้งทางเศรษฐกิจและความเชื่อมั่นทางการต่างประเทศ และพลาดอย่างยิ่งด้านสาธารณสุข จนทำให้มีผู้เสียชีวิตและติดเชื้อโควิด-19 เป็นจำนวนมาก และไม่สามารถควบคุมได้สิ่งที่ไม่น่าให้อภัยอย่างสิ้นเชิง
การสละเงินเดือน3เดือนมัน แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรกับประชาชนอย่างเราได้เลย แต่ประเด็นคือมันควรจะมีการจัดการจากภาครัฐที่ดีกว่านี้ที่ช่วยดูแลประชาชนอย่างเรา การที่ทำทุกอย่างเป็นมืออาชีพกว่านี้ครับอย่างเช่นอะง่ายๆ นัดกับประชาชนเรื่องฉีดยาเรื่องอะไรไว้ มันก็แลดูเป็นความฝันแลดูเป็นจินตนาการเพ้อฝันไม่ถึงความเป็นจริงสักทีอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโอเคเลยครับ ถ้าดูแลไม่ได้จริง ๆ ให้คนอื่นเข้ามาครับ ให้โอกาสคนอื่นเข้ามาดูแลพวกเราแทน
ตอนนี้ด้วยความเดือดร้อน ลูกไปหาเงินก็ไม่ได้ ขับรถแท็กซี่ก็ไม่ได้เงิน ท่านประยุทธ์ช่วยฉันด้วยสิ หรือจะให้ฉันแจ้งความจับ
คนรุ่นใหม่นะครับ ที่เขาพร้อมและที่จะพัฒนาประเทศนะครับ ช่วยเหลือเศรษฐกิจของบ้านเรานะครับ ให้คืนกลับมานะครับ ช่วยมาตรการป้องกันโควิดอย่างเด็ดขาดนะครับ รวมถึงวัคซีนนะครับ ต้องการวัคซีนที่ดีครับ ไม่ใช่ วัคซีนที่ท่านเลือกให้เราครับ เราอยากได้วัคซีนที่ดีที่สุดที่พวกเรา เลือกกันเองครับผม
มีจิตสำนึกไหมว่าประเทศตอนนี้โควิดยิ่งไปใหญ่ โควิดทุกวันนี้ถ้าแก้แต่ตอนแรกซื้อวัคซีนมาเนี่ยถามว่ามันดีไหมดี แต่คุณไปซื้อเรือดำน้ำไปซื้อเครื่องบิน
เออ เออ
ถ้าคุณเอาเงินตรงนี้นะไปซื้อวัคซีนแค่60 ล้านโดสใช้เงินแค่เท่าไหร่เอง
เออฟัง
ถ้าเอางบมาเทียบกับการซื้อเรือดำน้ำหรือเครื่องบินที่เอามาเนี่ยง่ายๆแค่นี้ประยุทธ์คิดเองไม่ได้
ครับ
คนอย่างผมคิดให้ได้คิดให้แค่นี้แหละ
<laughs>
เราต้องชนะชนะ ชนะใครอ่ะ ใช่ โควิดอ่ะเขาเป็นกันทั้งโลก แต่การบริหารที่มันเร็วๆชั่วๆแบบเนี้ย มีแต่ที่ประเทศเนี้ย
เป็นรัฐบาลที่ปล่อยให้ประชาชนบาดเจ็บล้มตาย ขาดการเยียวยาดูแลทั้งสิ้น รัฐบาลที่ปล่อยให้การตายเป็นเรื่องปกติ สังคมประชาธิปไตยเราไม่มีครับในเมื่อเราเรียกร้องอะไรไม่ได้จากสิ่งที่มันเป็นอยู่เผด็จการ มันไม่ควรมีอยู่รัฐบาลแบบนี้ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ด้วยซ้ำเราทุกคนทำกินกันลำบากมาก ค้าขายอะไรทำอะไร ไปทำงานก็ไม่ได้ คนบางคนไม่มีแม้ข้าวจะกิน อย่าอยู่เลยรัฐบาลแบบนี้ อย่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนมากกว่านี้ ออกไป
พนักงานรายวัน พนักงานรายเดือน ตามห้างสรรพสินค้าทุกๆแหล่งทุกๆที่ที่มีการสั่งปิดกักตัว 14 วัน ทุกคนเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง เพราะชั่วโมงนี้ไอ้โรคโควิดเนี่ยมันระบาด ใครๆก็อยากให้รัฐบาลประกาศหยุด แล้วก็กักตัวอยู่บ้าน 14 วัน แต่กูถามมึงหน่อยว่ามึงกักตัว 14 วันเนี่ย มึงมีรองรับประชาชนเหล่านั้น
เห็นใจคนประชาชนบ้างไหมที่เขาเดือดร้อนนะทำอะไรอ่ะเอาสมองส่วนไหนคิดพูดมาได้ไง ให้ล็อกดาวน์กรุงเทพให้แม่ค้าพ่อค้าอย่างพวกกูเนี่ยเดือดร้อนขายของแค่2 ทุ่มแหมจะปิดล็อกดาวน์กรุงเทพเก่งจริงอ่ะอย่ารับเงินแค่3 เดือนทีเว้ยทำไมไม่ลาออกทีวะอยู่ทำไมวะที่เป็นโรคมาก็เพราะ เงินไปไหนหมดน่ะเงินพ่อสีพวกกูไงคนที่เขาขายของตอนดึกดึกดื่นๆเนี่ยเขาจะเอาอะไร กูอ่ะไม่กลัวหรอกกูแม่ค้าปากตลาดมึงแค่พ่อค้าในรัฐสภาที่เขาเชียร์ก็พวกบ้าแต่ก่อนว่าฟ้ามันโง่นะว่าถึงความฉลาดของคนบางคนอีก
มอบ 157 ให้นายก แล้วประชาชนต้องชนะ ด้วยมาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อเป็นการลงโทษนายกรัฐมนตรี ตามสิทธิภายใต้กฎหมายไทย